สวัสดีทุกคนสวัสดีครับพวกเราทุกคนมีแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้นแล้วก็สั้นมากถ้าเทียบกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้พวกเราทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้านอะไรก็ได้ถ้าพวกเราฉลาดใช้เวลา กระปุกใบนี้เต็มหรือยังเต็มล้วครับแล้วตอนนี้เต็มหรือยังนะแล้วทีนี้กระปุกเต็มหรือยังเต็ม้วครับ ใช่อาาจาผม็่าจา์แล้วนะใะเป็นสีแงเลยผมต้องการให้ทุกคนจำไว้ว่ากระปุกนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคุณลูกกอล์ฟเปรียบเหมือนสิ่งสำคัญของชีวิตครอบครัวเพื่อนฝูงสุขภาพและความฝัน ก้อนกรวดก็คือสิ่งสำคัญรองลงมารถอาชีพการงานบ้านส่วนรายก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญต่างๆถ้าคุณใส่รายลงไปในกระปุกก่อนคุณก็จะไม่มีพื้นที่เหลือพอสำหรับก้อนกรวดหรือว่าลูกกอล์ฟซึ่งมันก็คือชีวิตคุณนั่นแหละถ้าคุณใช้พลังงานและเวลาทั้งหมดไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณจะไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับสิ่งสำคัญที่มีความหมายกับชีวิตคุณจงให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีผลกระทบกับความสุขของคุณ พยายามใสลูกกรอบลงไปก่อนพวกเรื่องที่สำคัญจริงๆเรียงลำดับความสำคัญเพราะว่าเรื่องอื่นๆที่ไม่สำคัญก็เป็นแค่สายเชิญเอออาจารย์ครับแล้วเบียร์เปรียบเหมือนอะไรล่ะครับ <laughs> นี่ใช่ที่คุณถามนะมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตคุณจะเต็มแค่ไหนมันก็ยังมีที่ว่างพอสำหรับเบียร์สองสามขวดเสมอโดนใจ